เอาวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้จะมา
วันนี้จะมาอะไรครับ
รีวิวของเล่น
รีวิวของเล่นกลับจากจังหวัดอะไรเราไปเที่ยวที่ไหนมา
เชียงราย
เชียงราย วันนี้ได้อะไรมาบ้างของเล่น
น้องหัวว่า
<laughs> นัวขี่รถอ่ะ โอ้โห
ขออันนี้ก่อน
รีวิวของเล่นจากเชียงรายนะครับมีอะไรบ้าง
ขออันนี้ก่อนได้ไหมอันนี้ก่อน
โชว์ของเล่นก่อนมีอะไรบ้าง
ยศดับเพลิง
ให้พี่ช่วยไหม
ทำหมุดกับรถดำ
โอ้
ตัวจ่อยศจำเดือดตัวจ่อยศจับเพลิง ตัวจ่อรถนก
โอ้โห เพียบเลย
เยอะโอ้
เพี่ขออันนี้ก่อนรถดับเพลิง
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ดาเก็บขึ้นมา
รถดับเพลิงมีอะไรบ้าง
รถดับเพลิงอันนี้
มีรถอะไรบ้าง โอ้โห คันแรกคืออะไรครับ
รถ
ทีละคันทีละคัน คันแรกคืออะไร
อัน
รถดับเพลิง
รถดับเพลิง
รถกระเช้าแล้วอันนี้นะ
หมดรถดับเพลิง
โอเคคันที่สองรถอะไร
นี่ รถน้ำ
รถน้ำฉีดน้ำนะครับ อันนี้รถอะไร
เฮ้
อ๋อ
ยแบบยกของได้
ยกของยกคนนะ
รถเพลิง
ไฟไหม้ลงจากอาคาร โอเค
อันนี้ จะฉีดน้ำ
รถฉีดน้ำคันสุดท้ายรถอะไร
รถน้ำมัน
รถน้ำมัน โอ้โหโคตรยาวเลย
โคตรยาว
เอานั้นออกมา โอเคนะครับ
อันต่อไปคืออะไรอ่ะ
ชุดนี้นะครับก็
อันต่อ
อันนี้ซื้อที่ไหนนะ ชุดนี้
เชียงราย
เซ็นทรัล
เซนอะไร
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลเชียงรายนะครับ
มา
ชุดต่อไป
เดี๋ยวก่อนแม่บันนี้ก่อน
ขอตัวต่อ
ตัวต่อนี้เราจะยังไม่แกะนะครับรีวิวรถอันนี้ก่อนนี่คือชุดอะไร
ชุดสมุดกับรถ
ไหน
แกะเลย
อ๋อ สมุดกับรถแกะออกมา
มันหมุนไข่นกได้นะ
<coughs> สมุดนี้เป็นสมุดอะไร เปิดโชว์ด้วยเปิดสมุดก่อน มันคือสมุดรถนะครับอ๋อ
เดี๋ยวดู
ระบายสีใช่ไหมครับ
นี่พอมีเขามีไข่
โอเค
มีสติก
ควง
อ๋อ เป็นสติกเกอร์ด้วยอันนี้รถอะไร
เกอร์ด้วย แล้วขอแกะ
รถที่ได้คือรถอะไร
อ่ะเดินแกะที่เหลือ มันมีแม็กนะระวังนะ
รถที่ได้ดูนะครับ จะเป็นรถอะไรกัน มาลุ้นกันว่า
รถดำ
จะได้รถอะไรนะครับ
รถดำ
อ๋อ รถดำ โอ้โห มีแบบชุดอะไร
มี อันนี้ด้วยอ่ะโดนชู
อ๋อถอดประกอบได้ใช่ไหม เครื่องมือ
เฮ้ย
เอามือ
อ๋อ ยกได้ เอามาปาก
มัน ดูนะเวลาเราจะหมุนอันเนี้ยมันหมุนตรงไหนอะหมุนล้อเหรออันนี้มันหมุนไหนอ่ะ
เปิดฝา ไขควงไงมันคือไขควง
นี่ไงอยู่นี่
มันถอดประกอบได้
ใช่เอามาดิ
โอเค แล้วก็ที่เหลือเป็นอะไรครับ
ตัวต่อ
มาดูที่มีตัวต่ออะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไว้ต่อแล้วก็รีวิวทีละอันเนาะตัวต่อ
นี่ครับ
อันแรกคืออะไรครับ
รถตำรวจ
ไหนดูดิ โชว์ดิลูก อ๋อ รถตำรวจ อีกชุดต่อไปคืออะไรครับ
แล้วก็รถดับเพลิง
รถจับ
ไหน โชว์ดิ
เพลิง
โชว์ดิ รถดับ
อัน
อันนี้
เพลิง
สุดท้ายคือ
รถอะไรอ่ะรถอะไร
รถยก
สุดท้ายคือรถอะไร
รถยก
รถยกนะครับ 3ชุดนี้เดี๋ยวเรามา
แต่พี่ดาวขอตัวไปประกอบอันนี้ก่อน
รีวิวทีหลังนะครับ ก็
โดยพี่ดาวขอประกอบอันนี้นะสีฟ้า
อันนี้ก็
พี่ขอประกอบไป
สำหรับ
พ่อหนูแกะประกอบเลย
พ่อสองคันนี้
เดี๋ยวไว้รีวิววันหลังนะครับ
พี่อะ
ชุดตัวต่อ
พ่อมา
อันนี้
เอางี้เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็พอเราเสร็จเราก็จะรีวิวทีเดียวนะครับ ต่อให้เสร็จมันเพราะว่ามันต้องใช้เวลานาน ก็วันนี้ก็จบการรีวิวของเล่นจากไหน
แต่ตอนทุกคน
เซ็นทรัล
จากเชียงรายนะครับ
เชียงราย แต่
พี่ดาซื้ออะไร ไม่อยากซื้อไม่ค่อยซื้อแล้วใช่ไหมเลยไปซื้อของเล่นใช่ไหม <laughs> พี่ดาไม่ค่อยชอบเล่นของเล่นนะครับโอเคพี่อดล
นี่พี่ดาจะทำวันนี้
มีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหม
พ่อตุ้ยเดี๋ยวก่อน
อันนี้
ทุกคนทายหรือยังว่านี่เกียวเมื่อวานเล่นน้ำหรือไม่เล่นน้ำ
ไม่ได้ถ่ายเมื่อวาน
ฮะเมื่อวานพ่อตายไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ถ่าย
ทาย
ถ่ายว่า
อะไรนะยังไม่ได้อะ
อันนี้ไง
อ้าว โอเคณดลมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหม มีบอกว่า
เมื่อวาน พี่เดินโดดลงน้ำแบบว่ายๆแล้วก็ตู้ลงไป
เหรอเป็นไงบ้าง ที่เชียงรายแนะนำไปพักที่ไหนนะ
เดี๋ยว
อะไรนะพ่อไม่รู้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
พ่อบอกชื่อรีสอร์ทหน่อย
รีสอร์ทชื่ออะไรนะ Autumn Chic
ไป
Resort นะครับ
อุ้ย
โอเคอาหารอร่อยไหมลูก
โคตรอร่อยคือมีแตงโม
โคตรอร่อยนะครับ
อร่อย
ด้วยของโปรดทุกคนเลยนะ
โอเคดน
ได้อาศัย
บอกลาเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่
คลิปหน้าบ๊ายบาย